และมาต่อกันที่ EP 4 กันเลยนะครับผมนะครับกับการอัปเดตโหมดทั่วไปกับการแยกประเภทของ drop นะครับผมอย่างแรกก็คือระเบิดนะครับผมสามารถใช้ได้ไม่จำกัดแต่จะมี cooldown เป็นวินาทีนะครับ เมื่อ cooldown เสร็จก็จะใช้ได้เรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนอัปเดตต่อมาก็จะเป็นกล่องเสบียงนะครับใครที่เจอกล่องนี้เมื่อไหร่ผมว่าจะเป็นคนที่โชคดีเหมือนหวยออกเลยกันทีเดียวเชียวทำไมถึงหวยออกล่ะครับผมมาดูนี่ครับความพิเศษของกล่องนี้ เมื่อเรากดใช้งานเมื่อไหร่นะครับผมสิ่งที่เราจะได้ในกล่องนี้ถือว่าเต็มกระเป๋ากันเลยทีเดียวเชียวครับผมนี่ครับผมนะกดเข้ามานะครับเดี๋ยวทุกคนจะรู้เองว่ามีอะไรบ้างนะครับในนี้ และนี่เลยนะครับผมทั้งกระสุน AR กระสุนแดงกระสุนลูกซองกระสุน snipe นะครับไหนจะกล่องยาและกล่องยาใหญ่นะครับโอ้โหมากันเต็มเลยครับผมในกล่องนี้เนี่ยใครที่ฟาร์มได้เนี่ยถือว่าอิ่มกันเลยทีเดียวครับผมใครที่เป็นสายฟาร์มไม่ต้องไปฟาร์มเยอะแล้วสามารถเก็บได้ตาม map ทั่วไปกันเลยนะครับผมต่อมาก็จะเป็นทางด้านของโดรนนะครับผมก็จะเก็บได้ตาม map แบบนี้พอกดใช้ก็จะเป็นการสแกนพื้นที่ แถมยังกดรอบนี้จะไม่ต้องรอ cooldown เหมือน patch เก่าแล้วนะครับผมดีดีจัดดีจัดไม่ต้องรอ cooldown ครับผมอยากกดก็กดเลยอะไรประมาณนี้เนาะต่อมาก็จะเป็นทางด้านของโดรนเพิ่ม HP หรือเพิ่มยานั่นเองนะครับผมพอกดใช้ก็จะมีการเอฟเฟกต์ยาเกิดขึ้นแบบนี้เลยนะครับผมเราก็จะวิ่งตามเอฟเฟกต์ยาของโดรนไปนะครับผมต้องวิ่งให้ทันนะโดรนไปไวมากเลยครับผมตรงนี้เนาะนี่ครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมใครที่เลือดกำลังลดเนาะแล้วก็ไอเทมสุดท้ายนะครับมันจะเป็นทางด้านของเครื่องโดดอะไรสักอย่างนะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมแต่ก็ใช้ได้จำกัดเหมือนกันแต่ต้องรอ
ไม่
cooldown เหมือนกับระเบิดวางเหมือนกันนะครับอันนี้เนาะวิธีการใช้ก็เราก็แค่กะระยะให้ดีนะครับผมที่ว่าเราจะปล่อยอาวุธนะครับแต่หลังจากนั้นก็ทำการโดดลอดผ่านอย่างนี้นะครับไม่โดนรอบนี้โดนครับผมนี่เห็นไหมครับผมก็จะเด้งแบบนี้เลยครับผมเด้งขึ้นแบบอะไรนะบนบ้านบนหลังคาอะไรเงี้ยก็ทำได้นะครับนี่แบบนี้เลยครับผมนะครับผมนี่คืออัปเดตสุดท้ายในคลิปนี้เนาะโอเคครับผมประมาณนี้เลยนะครับเอาละครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมติดตามนะครับผมก็จะมี EP สุดท้ายไว้ให้ทุกคนได้ชมกันต่อไปนะครับผมอย่าลืมครับผม